โอเคครับก็ต้องกล่าวสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับที่เข้ามารับชมคลิปนี้ก็ ฝากกดไลค์กด Subscribe หรือกดลูกกระดิ่งเพื่อให้พลาดคลิปดีของผมกันด้วยนะครับโอเคครับ วันนี้ผมก็จะมาแจกตัวเกม PB ครับโอเคครับ เป็นเกม PB เหมือนในคอมนั่นแหละครับโอเคครับแต่ไม่เหมือนระดับน้อยนะครับไม่ค่อยเหมือนเท่าไหร่แต่ก็มันจริงๆนะครับโอเค มันมากเลยนะครับ โอเคครับเนี่ยไม่ตัวเกมนี้ไม่ต้องแตกไฟล์ไม่ต้องลงอะไรอะไรทั้งสิ้นนะครับ ไม่ยากไม่ต้องแตกไฟล์อะไรทั้งสิ้นโอเคครับ ตัวเกมนี้ก็สามารถเล่นกับเพื่อนได้ซะด้วยนะครับ หรือจะเล่นกับคนอื่นนะครับ พวกอย่างเช่นฝรั่งครับโอเคมากมากสุดผมชอบเจอฝรั่งครับมากสุด ไม่ใช่เจอเฉยๆเจอโดนมันฆ่าครับโอเคครับ แต่ละด่านจะเหมือนกับเกม PB นะครับโอเคครับ ใคร อยากได้เดี๋ยวผมแปะลิงก์ไว้ใต้ล่างคลิปเลยนะครับ โอเคครับ คลิปนี้ใครชอบก็มาติดตามผมเยอะๆกันด้วยนะครับ เพื่อให้พลาดคลิปดีๆจากตัวของผมที่จะลงเดิมลง YouTube เออใช่เออ โอเคครับ คลิปนี้ขอตัวลากันไปก่อนนะครับ สวัสดี